ขอกราบสวัสดีคนดูที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะเรียกว่าสอนใส่โค้ดได้ไหมก็เรียกได้แหละ นะครับ ก็แต่แค่แบบ จะไม่ confirm ว่าใส่ได้ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า คลิปนี้ตอนแรกอาจจะทำสอนใส่โค้ดนะครับก็บอกไปแล้วแหละในทอมในตอน แต่โค้ดไอ้เหี้ยนั่นแม่งเสือกหมดอายุซะก่อน แต่คลิปนี้มีคำตอบครับว่า อาจจะได้แบบไออันนี้เลยนะ ก็เรียกว่าสอนใส่โค้ดได้อยู่แหละนะครับ ก็เลยตั้งปกว่าสอนใส่โค้ดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นสอน ดูโค้ดนะว่าเอ้ยโค้ดเนี่ยมันจะมายังไงนะครับ พอโค้ดมาเนี่ย ตอนแรกผมจะสอนแล้ว แต่โค้ดอะแม่งดันหมดอายุก่อนนะครับ ก็มาดูวิธีการดูโค้ดกันนะครับและเวลาโค้ดมันมาใหม่ๆนะครับคนดูจะได้ทันเลยนะครับผมอันนี้คือจะทำคลิปจะทำไม่ทันนะโค้ดหมดอายุก่อนโอเค ก็อย่างแรกครับ ก็ให้ทำการเข้ามาในเฟซนี้นะ นี่นะเฟซนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับเฟซนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะ นี่จะให้ดูได้เลยนะว่าแบบโค้ดมันแจกยังไงนะครับสำหรับอันนี้นะครับอย่างที่เช่นอันนี้นะครับที่ผมไม่ทัน มีหลายอันเลยนะจริงอ่ะแต่อันนี้ก็ไม่ทันนะครับ นี่ ก็คือถ้าเรากดเข้าไป อันนี้ครับ ปึ๊บ เลื่อน นี่ครับเลื่อนลงมากดนี้เห็นไหม มันจะขึ้นมาโค้ดหมดอายุแล้ว ซึ่งตอนผมดูอ่ะคือไม่ยังไม่หมดอายุนะครับ คือก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้การสอนสังคมมันก็เรียกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนแรกจะทำอ่ะ แต่คือมันไม่ทันนะครับอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โค้ดไอ้ นี่มันก็จะมีรอก็รอดูนะครับแล้วก็รอดูว่าอย่างนี้อะไรนี่มันโค้ดอะไรนะครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการสอนใส่โค้ดนะครับ ก็เรียกว่าสอนได้ไหมก็เรียกว่าได้เลย นะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าไม่ทำแล้ว แต่คนดูมาบอกอีกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำตามสัญญา ก็ทำอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าสอนใส่โค้ดได้อยู่ แต่มันไม่ได้เลยนะครับ อาจจะ ต้องรอให้เขามาโพสต์แล้วทำการเข้าไปเพื่อ เล่นไม่ใช่เพื่อเล่นเพื่อสอนใส่เพื่อใส่โค้ดนะคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ที่มาสอนไม่ทันนะคนหมดอายุก่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนได้เฟซแล้วนะครับ เอาไปไว้ดูแล้วก็สอนว่าดูยังไงกันแล้วนะครับ เอาไว้ใส่โค้ดกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้สวัสดี